องตัว
สองตัว
ทั้งหมดมี9ตัว
ไม่ใช่ว่าเนี่ยสองตัว
อ๋อ
7-8ตัวนั้นมีคน
นี้เท่าไหร่นะ
สองตัวนี้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
มันตกตัวละ 45,000 43,000 ไม่ใช่ 40,000 แล้วก็
ตกตัวละ 43,000
ก็86,000
86,000
ควายสองตัวเนี่ยจะไม่ให้ เพราะนี่คือพญาควาย
สองตัวนี้จะอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
คืออาจารย์ให้เป็น
เหรอกำลังคิดอยู่ว่าจะถ่ายไปอยู่สวน
เพราะว่าพญาควายเผือกเนี่ย
พญาควายเผือก
เออ
เนี่ยแม่ตัวนี้ไปดิตัวนี้ขี้อ้อน
ใครมีแล้วก็ถือว่า
เนี่ย
ตอนนี้31,000
ช้างก็จะเป็นช้างเผือก
ก็เนี่ยคือเห็นมาตั้งแต่นู้นเลยนะจ้อง
ใช่ไหม
สวยมาก
มาตั้งแต่นู้นอ่ะ
แล้วก็
เออ
ของเขาแทนที่จะเข้าโรงฆ่าสัตว์แต่ก็แปลก อยู่ๆพระองค์ก็โทรมาบอกว่าอาจารย์ครับ ช่วยให้การ
นะ
เขาจะลงฆ่าสัตว์
คือมองมาตั้งแต่นู้นเลยนะ
ผมเห็นแล้วผมเสียดายแต่บอกมันต้องดูภาพก่อน
อยากแบบ อยาก
ของเขาเนี่ยถ้าเป็นควายเผือกเป็นพญา
ถ่ายกลับบ้านอ่ะ จริง
แม่ไปไว้ไหน
ควายเขาจะเป็นสีชมพูทั้งหมด
สวนมีเยอะ
อื
ที่อยู่
ม
เอาดิ
เห็นไหมดูเขาเวลาเขาโดนแสง
จริง
เอาดิ
จะเป็นปลาย
เนี่ย
ให้ไป 100,000แล้วบอกเอาสองตัวเลยไป
สีชมพู
เนี่ยดูดิ
ให้ไป 100,000ไป
พี่เจตัวละ43,000สองตัวรวมได้เท่าไหร่แล้วเรา
เนี่ย
31,000
31,000โอเค
เออ
มา
เฮ้ยอย่าตีกันดิ
ไถ่ชีวิต
เพราะว่าถ้ามัน
นะคะ
เป็นวัวควายตัวโตๆเนี่ย คุณระพีพัฒน์เนี่ยขายก็หลายล้านนะ
หลายใช่ค่ะ
นี่เขาเรียกพญาควาย
พญาควายเผือก
ดูตาเขาดูหูเขาดู
ไม่เนี่ยไม่ ให้ออกเหรอ
ไม่ให้ออกเหรอ
<laughs>
นี่เขาจะไปไว้ระยองแล้วอาจารย์ไว้ที่บ้าน
เพราะว่า
เห็นมาตั้งแต่นู้นนะอยาก
สวย
ถ้า
จริง
มาก
โยมอยากได้เดี๋ยวกลับมาหาให้
เออ
เนี่ย
เอากันดีกว่า
เอาไหม
ถูกชะตากันเนี่ย
เอาไหม
เอาคุณตาคู่นี้ซะแล้ว
เพราะว่าดูเขามันดีไฟเขามันจะ
วีผมแสกกลางเลยดูดิ
ใช่
มีเขาเรียกว่าสายฟ้าผ่า
ใช่ค่ะเขาแบบ เขางามมาก
ที่เป็นสีดำๆเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นโคที่เราไถกันนะคะ9ตัว
น่องเขา จะเป็นสีดำๆ
มองมาตั้งแต่นู้นเลยนะ
12 ชีวิตแล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มกระบืออีก1ตัว
แล้วลูก และบริวารเขาอีก7-8ตัวเนี่ยพอดีโยมจากกรุงเทพเขาไถ่
อ
แล้วน้อมเกล้า
เนี่ย
ืม
ถวายในพระองค์ท่านรัชกาลที่10เพราะท่านอนุรักษ์ควายไทยจากสาย
ไปเผือก
เนี่ยดูดิ
พันธุ์
อ๋อ
เขาไม่เหมือนนั่นเลยเขา
ก็ถูกลักษณะหมดทุกอย่างเลย
เนี่ย
แม่เอาตัวเล็กไปเอาตัวเล็ก
ใช่
อ๋อ
ก็น่ารัก
เดี๋ยวท่านหม่อมเจ้าจุลเจิมก็จะเป็นคนมาลงรับของ
ควาย
แต่สองตัวนี้สามตัวจะไม่ให้เพราะอาจารย์บอกว่าขอไว้ที่วัด
อืม
ว่าพี่เจสมทบปิดแน่เลยเนี่ย ขาดเท่าไหร่ไม่รู้
43,000
ของจุ่มให้ไป25,000เมื่อกี้
อ่ะแล้วขาดเท่าไหร่ตกลง
ขาดเท่าไหร่พี่หมีนับรวมมา จะถ่าย2ตัวเลยเหรอหรือถ่ายตัวเดียว
อะไร มันแตกกันเอาออกให้เดี๋ยว
เสื้อแดงว่าไง
อ้าวไปดิ
มาดิ
อ่ะมารวม
เรากล่าวคำถวายเราอยู่รอบเลยนะ
อันนี้ขาดอีกเท่าไหร่
อ่ะพี่ฟุกถือกล้องจะรวมเงินจ่ายค่าไถ่ควาย2ตัวเลยมาอ่ะว่ามาไถ่เท่าไหร่ถึงรวมเพิ่ม
เท่าไหร่ เท่าไหร่อ่ะอยู่เท่าไหร่แล้ว
มัน 86,000ไม่เอา
พี่หมีนับมา
สองตัว86,000ถามว่าอันนี้ได้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเรากับแม่มาคนละครึ่ง
เงินสดไม่พอ
อันนี้31,000
จุ่มช่วยอีก10,000อ่ะ
อันนี้ ให้เขาเคลียร์นะเขาไปก่อนก็เดี๋ยวเรากับแม่มานี่
มาม้ามีเงินสดปะขอ 10,000 อ่ะจ่ายเปิดออกมาเลยค่ะเปิดออกมาเลยเขาจะรวมมาม้าไม่ถึงหมื่นปะเดี๋ยวจุ๋มโอนให้
ไม่ถึงอ่ะ ตอนนี้กำลังรวมตังค์กันอยู่นะมีไม่รู้มีเท่าไหร่อ่ะ
เอามาให้หมีมาถ่ายสองตัวเลยให้หมีรวม
ให้เขารวมของเขาไปก่อน
หมีนะปึกละหมื่น
แล้วก็เดี๋ยวเท่าไหร่ทางนี้ก็
อันนี้มาให้หมีไปฝั่งรถ
ไป
ไข่หมด
อ่ะจุ๋มนับดูว่าเท่าไหร่ ตอนนี้กำลังรวมเงินนะคะ ที่จะไถ่นะคะ ควายเผือกนะคะ พญาควายเผือก
1 2 3 4 5
น่าจะคนละ29,000ขาดพัน
จุ๋มยืมมา10,000นะ
กำลังรวม
อ่ะขุดนี้10,000ครับ
ที่จะ
เท่ากับจุ๋ม35,000
ได้ไป35,000ขาดอีกเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ก็แม่นกจะได้ออก
ถ่ายนี่สัก5,000ไหม
นับเงินเป็นระวิงเลย
เอาไปทำอะไรดีวะเนี่ย
ไปขับรถก็ได้
น่าจะดี
19ไหม
9เหรอ อ่ะมันติดกันก็นับ
นะคะส่วนชุดนี้
สี่แล้ว 40,000
160
เอาเมื่อกี้ให้ไปตรงนู้นหน่อย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวให้ขาดเท่าไหร่เดี๋ยวเราสองคนเติม
40,000อันนั้นเท่าไหร่
1,100 1,700ค่ะ
แม่เล่ามาอีก
เดี๋ยว
น่าจะประมาณ20,000กว่าบาท
เป็นหมื่นๆดีกว่า
แยกกันก่อนค่ะ
เดี๋ยวแยกเป็นปึกๆดีกว่า
แยกเป็นนับ560 213 2902
พระอาจารย์ก็เรียกว่าพญาควายเผือกเขาก็สวยมากนะคะใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็โมทนาบุญร่วมกันเด้อ
ผมไม่ให้
ตัวเป็นล้านเลยถ้าเลี้ยงมันขุดมา
ไม่แต่ถามว่าถ้าอยู่วัดก็ดีใช่ไหมให้เขาไป เราก็ไม่รู้อนาคตเขาจะไปขายอีกหรือเปล่าไง
ไม่ใช่ หมายถึงว่าเราไปบ้าน
ก็เขาก็อาจารย์ไม่ให้นะ
ลักษณะ
นี่เอาเศษไว้ทางโน้น เดี๋ยวเคลียร์8ปึกใหญ่80,000ก่อนอ่ะ80,000ขาดเท่าไหร่
อันนี้40,000
อ่ะของคนละ20,000
โอเค
ของแม่นก
ให้มันเป็นพันหนึ่งไง พับสิพับสิพับนี่บอกไอ้บ่า
บุญใหญ่จริงวันนี้
เนี่ย100 เป็นหมื่นแล้วไม่ได้ครับมันเป็นทางเดียวกัน
ค่ะ
อยู่วัดเขาอยู่วัด
10,000
อันนั้นขนาด
หาไปออกตู้ATMด้วยนะ หมดแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวไปปตท
800 900
ดีนะมันกด
อันนี้80,000แล้วค่ะ6,000
ไม่เป็นไรตู้ ATM อยู่นั่นน่ะ
2 4
ไม่เป็นไร
2 4 6 8อ่ะขาดอีกเท่าไหร่86,000ขาด6,000
ตอนนี้
ตู้ ATM อยู่ตรงนู้น
2,000
3,000
3,000
ยังมีอีก200,000
3,000
ดีมาก
ไปไหนแล้วจะไม่ค่อยจอด
ควายอ่ะ
ส่วนมากจะไม่ค่อยจอดไงเราแลกมาจากธนาคาร
3,000อันนี้ขาดอีก3,000ครับอันนี้83,000เป็น3,000
โอเค
สาธุค่ะ
สาธุครับสาธุ
รวมกัน
ครบแล้วนะครับ
ได้แล้วนะ
86,000 พลังสายบุญครับ สาธุค่ะ ขอบคุณแม่โนขอบคุณพี่เจนะคะ ขอบคุณพี่จุ๋มขอบคุณทุกคนนะคะ
ป้าขอร่วมทำบุญด้วยค่ะ นิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรครับ
ต่อยอดถวายหมดเลย
ถวายหมดเลยถวายหมดเลย
พระอาจารย์คงงงอ่ะไอ้พวกนี้มันมามันอะไรของมันกันวะ
พระอาจารย์ครับครบแล้วครับ
ได้ครบแล้วค่ะ
ถือ
ได้ค่ะมาเรายืนรอบโรงวัวกันค่ะเรามาไถ่ชีวิตกัน
เหยินมันเหยิน เหยิน
เหมือนหมาเลย
เก๋เอากลับไปไว้บ้านไหมล่ะ
อ๋อ อยู่บ้านมี ไม่มีใครเลี้ยงเลย
มีหญ้าให้น้องพอแล้ว
ทูบข้ามประตูอ่ะแต่ไม่พบคน มีพอแต่ไม่พบคน
พี่จุ๋มเขา
มาเลยค่ะ สมทบถวายหมดเลยค่ะเท่าไหร่ไม่รู้สาธุนะคะ ดีใจอ่ะได้ถ่ายเรือควายด้วยอ่ะ มาเลยค่ะแจกเลยค่ะคนละห้า
ไฟแช็กใครมีไฟแช็กไอ้แต่
พี่แต่
ไอ้แต่ไปเอาทูบอยู่
หยิบเลยคนละห้า
ค่ะคนละ5 ดอกเลยนะ
นี่นะครับวันนี้ อันนี้ของเราหมดเลยใช่ไหม
อันนี้ถ่ายไปหมดแล้วคู่นู้นก็เพิ่งถ่ายเนี่ยกำลังจะถ่าย
แล้วก็กำลังจะไปถ่ายพญาควายนะครับพาไปดูใกล้ๆก่อน นี่นะครับเมื่อกี้ ที่เรารวมกัน ป้าเขาแหลมนะขวิดไส้แตกนะ
ก็ไม่ทำอันตราย
รู้ได้ไงเขาอาจจะไม่ชอบของดำก็ได้
อุ้ยกอดเยอะแล้วกอด
เห็นไหมเนี่ย
เป็นพญาวัวที่จะขึ้น พญาแรกครับ มันเป็นความโชคดีมันเป็นพญาเขาเรียกว่า วัวขาวลำพูน ที่เกิดจากคนจะเอาไปขาย ปรากฏโยมเขาถ่ายง่ายจัง ทีนี้ คนที่ดูแลเรื่อง สายพันธุ์วัวขาวลำพูนชื่อพ่อเนตร ปรากฏเขาไม่เห็นเขาตกใจบอกโอ้ทำไมควายวัวตัวนี้มาอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เขาไปไว้ที่ฟาร์มปุ๊บ วัวก็มีเป็นร้อยปรากฏว่าวัวของวัดไปปุ๊บเนี่ยไปเป็นพญาวัวทั้งหมดเลย วัวทุกตัวนี่ อ่อนต่อเขาหมดเลย จนณวันนี้เขาเป็นจ่าฝูง วางลงมาปุ๊บเห็นปุ๊บตอนนี้ จะดูก็ระวังเขาบอกเขาซื้อจะบอกว่า วัดไม่เคยขายจำหน่ายขายอยู่ วัดจะน้อมเกล้าถวายองค์ท่าน
คือส่งถวายองค์ท่านเลย
ตอนนี้กรมปศุสัตว์ กำลังดูลักษณะของทั้งหมดแต่ 99.9 เนี่ยเขาได้หมด แล้วเขาเด่นมากนะเป็นวัวสีขาวเขาสวย แล้วทั้งตัวเนี่ยออกเป็นสีขาวหมดจมูกนี่ขาว
พระอาจารย์ขาคอกนี้ไปถวายที่ไหนนะคะ
คอกนี้ เดี๋ยวเรารอ
ลองนี้คอกนี้ที่เราถวายกันจะรอทูลถวาย สมเด็จพระเทพนะคะคอกนี้ที่เราไถ่ชีวิตกันทั้งหมดนะคะเดี๋ยวจะทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพนะคะพระอาจารย์ขาวเมตตานะคะเราก็ได้เป็นสะพานบุญใหญ่เนาะแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นพันธุ์บราหมัน
อันนี้พันธุ์ เขาบอกพันธุ์บราหมันเต็ม 100%
พันธุ์บราหมันคือดูจากตรงนี้ที่มันมีหนก
ดูที่หูด้วยนะ
หูยาว
ดูถ้าวัวทั่วไปเนี่ยหูเล็ก
ค่ะ
ถ้าพันธุ์พื้นเมืองหรือพันธุ์ผสมไม่เท่าไหร่แต่ถ้าพันธุ์จริง
นี่อันเนี้ย
เนี่ยตัวเนี้ยสวยมาก
ดูหูก็ให้ตังค์ 5,000 ไม่ใช่เหรอ
ลักษณะเขาก็สวย
เอา
ใจเย็นอย่าเพิ่ง
ดีใจเหรอลูกเป็นอิสระ
มายืน
ล้อมทั้งหมดเลยนะ
ล้อมครับล้อม
ใครได้คู่มายืนล้อม
กระจายเลยนะครับกระจายล้อมเลย
มาข้างหน้าพี่เจผู้ชายมาพี่จุ๋มมาแม่นกมาเลย
มาล้อมมาล้อมมาล้อม
ล้อมล้อมล้อมมาค่ะป้าจิ๋มมา
ป้าจิ๋มค่ะ
ล้อมสามด้านเลยนะโยม
ล้อมสามล้อมหมดเลยครับยืนล้อมฝั่งนู้นด้วย
ยืนล้อมได้เลย
พี่หมีพา
ล้อมเลยขยับเลยขยับเลยขยับไปเลยไม่ต้องต่อกันขยับไปเลย
พี่เก๋ไปฝั่งนู้นเลย
ขยับเลยค่ะ
ขยับกันให้ทั่วค่ะฝั่งหลังด้วยมาเลย
ไม่ซ้อนนะไม่ซ้อนกันนะขยับไปนู่นเลย
ที่เยอะขยับเลย
ป้าแตฝั่งนั้นไม่ต้องไปฝั่งนู้น สามด้านด้านนู้นไม่ต้อง
ป้าแตฝั่งนี้
ป้าแต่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 ไม่ให้ขึ้นรถนะป้าแต่ จะไปที่โคนอ่ะ
ตัวเองฝั่งนี้กระจายไปอยู่ฝั่งนู้นหน่อยก็ได้นะคะ ฝั่งกระจายไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นโล่ง ฝั่งนู้นโล่ง แม่ไปฝั่งนู้นปะ
มีของพี่แหม่มฝากมาอีก
ได้ครับมา
เท่าไหร่ไม่รู้
ถวายหมด
พระอาจารย์คะเกินยอดได้ไหมคะ
ได้เราไปซื้อฟางให้เขาเลย
ได้ค่ะ
ฟางนี้เราสั่งมาจากที่นี่ ฟางนี้สั่งมาตัวละ 5,000
พี่ฟุกไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ฟุกจับแม่นกก็จับหนูเอานะ
แตะคู่เลย
นะว่านะโมสามจบพร้อมกันดังๆ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
ไถ่ชีวิตโคร่วมกันนะครับ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ปัตตะภูตะ
ปัตตะภูตะ
ชีวรานิ
ชีวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
โคกบือยานิ
โคกระบือยานิ
ปฏิคันหันตุ
ปฏิคันหันตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
นิพพานายะ
ยาวชีวัง
ยาวชีวัง
นิพพานัง
นิพพานัง
พระมังสุขัง
พระมังสุขขัง
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
บัดนี้ข้าพเจ้า
บัดนี้ข้าพเจ้า
ที่ยืนอยู่ตรงนี้
ที่ยืนอยู่ตรงนี้
มีชื่อและนามสกุลแต่ละคนว่า
มีชื่อและนามสกุลแต่ละคน
โคมธานีดูนวลเดชวิเศษ2512
มาภาพพระครูบัณฑิตธรรมาภรณ์พระอาจารย์เขาเป็นต้นเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ปัจจัย
ปัจจัย
ที่พวกเราทั้งหมด
ที่พวกเราทั้งหมด
ประกอบสัมมาอาชีพ
ได้ประกอบสัมมาอาชีพ
ด้วยความสุจริต
ด้วยความสุจริต
มีความปรารถนา
มีความปรารถนา
ความเมตตา
ความเมตตา
เพื่อผู้เป็นสะพานบุญ
เพื่อผู้เป็นสะพานบุญ
คุณโยมจุ๋มได้เป็นสะพานบุญ
ได้เป็นสะพานบุญ
เรื่องราว
เรื่องราว
ไถ่ชีวิต
ไถ่ชีวิต
วัวทั้งเก้าตัว
วัวทั้งเก้าตัว
ทั้งกระบือสองตัว
รวมทั้งกระบือสองตัว
เป็นพญาควายเผือก
ที่เป็นพญาเผือก
ให้รอดพ้น
ให้รอดพ้น
จากการถูกฆ่า
จากการถูกฆ่า
ชีวิต
ไถ่ชีวิต
เอาเลือด
เอาเลือด
เอาเนื้อ
เอาเนื้อ
เอาชิ้นส่วนทั้งหมด
เอาชิ้นส่วนทั้งหมด
มาเป็นอาหาร
มาเป็นอาหาร
ด้วยบุญเก่า
ด้วยบุญเก่า
บารมีที่สร้างมา
ด้วยบารมีที่สร้างมา
ให้สัตว์ที่ตั้งอยู่เบื้องหน้า
ให้สัตว์ที่ตั้งอยู่เบื้องหน้า
อดีตชาติ
อดีตชาติ
อาจจะเป็นพ่อเกิดแม่เกิด
อาจจะเป็นพ่อเกิดแม่เกิด
เจ้าคุณนายคุณ
เจ้าคุณนายคุณ
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าเวรชะตา
เจ้าเวรชะตา
ผู้รักคู่แค้น
ผู้รักคู่แค้น
อาฆาตพยาบาท
อาฆาตพยาบาท
พยาบาทจองเวร
ผู้พยาบาทจองเวร
อดีตชาติที่ผ่านมา
อดีตชาติที่ผ่านมา
จนปัจจุบันชาตินี้
จนปัจจุบันชาตินี้
แห่งกรรม
กฎแห่งกรรม
กระทำ
การกระทำ
สองฝ่าย
ทั้งสองฝ่าย
ไม่ยุติลงประการใด
ยังไม่ยุติลงประการใด
ณโอกาสวันนี้
ณโอกาสวันนี้
ข้าพเจ้ายืนอยู่ตรงนี้
ข้าพเจ้ายืนอยู่ตรงนี้
ฟ้าดินเทวดาทั้งหลาย
ฟ้าดินเทวดาทั้งหลาย
ที่ตั้งอยู่เบื้องหน้า
ตั้งอยู่เบื้องหน้า
วัวเก้าตัว
วัวเก้าตัว
คือเผือกสองตัวว่า
คือเผือกสองตัวว่า
ข้าพเจ้ากราบขอโทษ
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 กรรมที่ผ่านมา
กรรมที่ผ่านมา
ไม่ว่าปู่หรือย่า
ไม่ว่าปู่หรือย่า
ตาหรือยาย
ตาหรือยาย
พ่อหรือแม่
พ่อหรือแม่
ตัวข้าพเจ้าครอบครัวข้าพเจ้า
ครอบครัวข้าพเจ้า
ได้เอาชีวิต
ได้เอาชีวิต
ทั้งเลือดทั้งเนื้อตับไตไส้พุง
ตับไตไส้พุง
ของท่านทั้งหลาย
ของท่านทั้งหลาย
ที่ยืนอยู่ตรงนี้
ที่ยืนอยู่ตรงนี้
เป็นพ่อเป็นแม่
เป็นพ่อเป็นแม่
เป็นปู่เป็นย่า
เป็นปู่เป็นย่า
มาเลี้ยงชีวิตของพวกเรา
มาเลี้ยงชีวิตของพวกเรา
ให้พวกเราอยู่ได้ในวันนี้
ให้เราอยู่ได้ในวันนี้
หากคำสาปแช่งใด
หากคำสาปแช่งใด
ที่เกิดจากการเสียชีวิต
ที่เกิดจากการเสียชีวิต
จากความไม่ต้องการตาย
เกิดจากการไม่ต้องการตาย
แต่ก็ต้องตาย
ก็ต้องตาย
เพราะเพชฌฆาต
เพราะเพชฌฆาต
หมายฆ่าชีวิต
หมายฆ่าชีวิต
จึงมีแต่คำสาปแช่ง
จึงมีแต่คำสาปแช่ง
มีแต่คำสาปแช่ง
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 ที่อยู่ในร่างกายข้าพเจ้า
ที่อยู่ในร่างกายข้าพเจ้า
วันนี้
วันนี้
ข้าพเจ้าทั้งหมด
ข้าพเจ้าทั้งหมด
รู้อยู่แก่ใจว่า
รู้อยู่แก่ใจว่า
โรคภัยไข้เจ็บ
โรคภัยไข้เจ็บ
นานับประการ
นานับประการ
ที่อยู่ในร่างกายข้าพเจ้า
ที่อยู่ในร่างกายข้าพเจ้า
เป็นเพราะคำสาปแช่ง
อาจจะเป็นเพราะคำสาปแช่ง
ของสัตว์ทั้งหลาย
ของสัตว์ทั้งหลาย
ที่สละชีวิต
ที่สละชีวิต
เลือดเนื้อ
เลือดเนื้อ
ให้พวกเรา
ให้พวกเรา
แต่พวกเรา
แต่พวกเรา
ไม่ได้อธิษฐาน
ได้อธิษฐาน
ทานบารมี
ทานบารมี
ปล่อยชีวิตสัตว์เหล่านี้
ปล่อยชีวิตสัตว์เหล่านี้
ชีวิตชดใช้ด้วยชีวิต
ชีวิตชดใช้ด้วยชีวิต
เขาจึงนำโรคภัยไข้เจ็บ
เขาจึงนำโรคภัยไข้เจ็บ
ปัญหาอุปสรรค
ปัญหาอุปสรรค
เพราะวิบากแรงกรรม
เพราะวิบากแห่งกรรม
มาสู่ดวงชะตา
มาสู่ดวงชะตา
ชีวิตธุรกิจครอบครัว
ชีวิตธุรกิจครอบครัว
ณบัดนี้
ณบัดนี้
เท้าเราเหยียบแม่พระธรณี
เท้าเราเหยียบแม่พระธรณี
ศีรษะเรายื่นอยู่ท้องฟ้า
ศีรษะยื่นอยู่ท้องฟ้า
วาจาเราอยู่ตรงกลาง
วาจาอยู่ตรงกลาง
เราอยากจะบอกว่า
เราอยากจะบอกว่า
การกระทำในวันนี้
การกระทำในวันนี้
ขอให้ตัวแทนของกรรม
ขอให้ตัวแทนของกรรม
ที่มีชีวิตอยู่ตรงนี้
ที่มีชีวิตอยู่ตรงนี้
โปรดรับรู้
โปรดรับรู้
ว่าพวกเราทั้งหมด
ว่าพวกเราทั้งหมด
กราบขอโท ษ
กราบขอโทษ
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 และจงโปรด
และจงโปรด
ให้อภัย
ให้อภัย
ถอนคำสาปแช่ง
ถอนคำสาปแช่ง
แรงอาฆาต
ถอนแรงอาฆาต
แรงพยาบาท
ถอนแรงพยาบาท
ถอนอุปสรรคนานา
ถอนอุปสรรคนานา
ชะตาของข้าพเจ้า
ดวงชะตาของข้าพเจ้า
การปลดปล่อย
ขอให้การปลดปล่อย
ชีวิตสัตว์ในวันนี้
ชีวิตสัตว์ในวันนี้
จงนำพา
จงนำพา
ให้ชีวิต
ให้ชีวิต
ธุรกิจครอบครัว
ธุรกิจครอบครัว
หน้าที่การเงินการงาน
หน้าที่การเงินการงาน
ภาวะวิกฤต
ภาวะวิกฤต
ชีวิตโควิด -19
ชีวิตโควิด -19
จงปลอดภัย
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 ง่ายขายคล่อง
กินง่ายขายคล่อง
วาจาศักดิ์สิทธิ์จิตสดใส
จิตสดใส
ใจคงจงมีบริสุทธิ์
ใจจงมีบริสุทธิ์
ใจจงบริสุทธิ์
ใจจงบริสุทธิ์
พวกเราจงบริสุทธิ์
ใจพวกเราจงบริสุทธิ์
จะทำประกอบสิ่งใดจงสำเร็จ
จงสำเร็จ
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 และเฮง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 
และเฮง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 
รวยรวยรวย
รวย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 
ปรารถนา
ปรารถนา
สมปรารถนา
สมปรารถนา
ปรารถนา
สมปรารถนา
วันทันใจ
เร็ววันทันใจ
ทันใจ
เร็ววันทันใจ
วันทันใจ
เร็ววันทันใจ
ตั้งแต่นี้
นับตั้งแต่นี้
ต้นไปเถิด
เป็นต้นไปเถิด
มัง
อิมัง
สัจวาจัง
สัจวาจัง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
ทิพุทธัง
สิทธิพุทธัง
ทิธัมมัง
สิทธิธัมมัง
ทิสังฆัง
สิทธิสังฆัง
ทิลาภัง
สิทธิลาภัง
สิทธิเต
อสิทธิเม
มัง
อิมัง
สัจวาจัง
ปัจจวาจัง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
ทิพุทธัง
สิทธิพุทธัง
สิทธิธัมมัง
สิทธิธัมมัง
สิทธิสังฆัง
สิทธิสังฆัง
สิทธิลาภัง
สิทธิลาภัง
สิทธิเต
ปสิทธิเต
อิมัง
อิมัง
สัจวาจัง
สัจวาจัง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
ทิพุทธัง
สิทธิพุทธัง
สิทธิธัมมัง
สิทธิธัมมัง
สิทธิสังฆัง
สิทธิสังฆัง
สิทธิลาภัง
สิทธิลาภัง
สิทธิเต
ปสิทธิเต
อิมัง
อิมัง
สัจวาจัง
สัจวาจัง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
สิทธิพุทธัง
สิทธิพุทธัง
สิทธิธัมมัง
สิทธิธัมมัง
สิทธิสังฆัง
สิทธิสังฆัง
สิทธิพระโค
สิทธิพระโค
สิทธิโคกบือลาภัง
สิทธิโคกพือลาภัง
สิทธิลาภัง
สิทธิลาภัง
สิทธิเต
สิทธิเต สาธุ สาธุ สาธุ
แล้วเป่าเข้าไปในโรงวัวนะโยมนะ จากนั้นปักธูปเลยนะ
ปักด้านหลังใช่ไหมครับ
ปักตรงไหนก็ได้
โอ้น้อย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 
จากนั้น พร้อมที่จะอาบน้ำเลยใช่ไหม โยมแม่จะถวาย
สาธุบุญทุกคนนะคะ บริจาคเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็เป็นไถ่พี่กระบืออีก2ตัวนะคะ สาธุค่ะ